มีแม่มีพ่อมีลูก มีพ่อมีแม่มีลูก มีลูกมีแม่มีพ่อ มีลูกมีพ่อมีแม่
พูดไงลูก นะ
ให้พ่อแม่ถือให้
เอาแม่ถือก็ได้ อ่ะพ่อนั่งให้กระโปรงโมจิสวยๆ โมจิหันไปหน้ากล้องก่อนเดี๋ยวพ่อตัดต่อนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโมจิสวัสดีสิลูก ยังอายอยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีสิลูกสวัสดีกัน ค่ะก่อน ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้พบกันมานานครับ
ค่ะก็หลายเดือนอยู่เกือบ ครึ่งปีมั้งคะ
ตอนนี้โมจิอายุได้2 ขวบกับกี่เดือนครับ
4 เดือนค่ะ
วันนี้วันที่ 27
ค่ะ
ตุลาคมนะครับ
ค่ะ เขาก็เลย4 เดือนมาประมาณ4 วัน นะคะ
2 ขวบ 4 เดือน
ค่ะ
เมื่อปี2 ปีที่แล้วใช่ไหม ช่วงนี้เราอพยพหนีน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ปีนี้ไม่ท่วม
ค่ะปีนี้ไม่ท่วม
โมจิอยากคุยอะไรลูก
โมจิอยากคุยอะไรกับคุณผู้ชมลูก โมจิพูดได้หลายคำแล้วนะคะแล้วก็ร้องเพลงได้ด้วย โมจิร้องเพลงอะไรได้นะลูกนะ ร้องเพลงอะไรได้ลูกเทียนอะไรลูก
เอา ABC แม่เดี๋ยวพ่อเล่นเปียโนให้
เดี๋ยวพ่อเล่นเปียโน ABC เอาไหม
เอาไหม
เอา
งั้นนั่งพ่อเล่นเปียโนนะ
เอา พ่อเล่นเปียโน นั่งตรงนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวโมจิจะร้องเพลง ABC ให้ฟัง นะคะ
โมจิพ่อนั่งครึ่งหนึ่ง
ให้พ่อนั่ง โมจิร้องนะคะ ร้องลูก
เตรียมตัว
เตรียมตัวอ้าว
1 2 3
2 3 อ้าว
ดี
E F G I K L M N O P
อ้าว A
Q
B C D E F G
H I J K U
ไม่เอาไม่เลย
ไม่เอา <laughs> เวลา
<laughs> โมจิอา
<laughs> โมจิอายค่ะ
ย โมจิเขิน
เวลาเข้ากล้องแล้วเขาจะขี้อายนะคะ เขาเป็นเด็กขี้อายนะคะ ใช่ไหมคะ
พ่อถ่ายอะไร
ถ่ายโมจิไง
นี่ ถ้าถ่ายโมจิไงลูก
ขำไหม
ขำไหมลูก ขำไหม
ควายอยู่อ่ะอ่ะอ่ะ
ร้องเพียวๆก็ได้ลูกไหนร้องเพลง A B C เพียวๆดิ A B C ไหนร้องสิลูก A B C D E F
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพโมจิ เอาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอามารวบรวมให้ดูว่า โมจิโตขึ้นมากแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ โมจิไหนสวัสดีท่านผู้ชมสิลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วย
ครับ
ส่งจูบด้วยลูก
โอเคครับ
โมจิค่ะ พูดสิลูก
สวัสดีค่ะ
โมจิก็พูดพ่อกับแม่ได้ด้วยนะคะ แม่โมจิชื่ออะไรนะลูก แม่อะไรคะ
แม่อะไร
แม่
แม่ปุ๋ย
แล้วพ่อล่ะคะ
พ่อนก
แล้วคุณนี่ชื่ออะไรคะ
โบจี
แล้วคุณย่าชื่ออะไรคะ ย่าอะไรคะ
ไม่ถาม
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
<laughs> ขี้เกียจตอบ
ขี้เกียจตอบ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันในครั้งต่อไปครับ
ค่ะ บ๊ายบายลูก หนูบ๊ายบายก่อน บ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเค ไหมลูก จิไม่ร้องเพลงอะลูก ร้องเพลง ABC อะลูก ABC ไหม A B
ซี